ไวรัลครับแต่ในที่นี้มันตายแล้วตายอีกตายจนไม่เหลืออะไรแล้วครับเลยคิดว่าเอามาพูดถึงแล้วก็ทำมาหากินแล้วก็หากำไรไปกับมันดีกว่าแถมยังเป็นอีกหนึ่งในเนื้อหาที่เป็นไอเดียบรรเจิดของตากล้องคนตัดที่ อยากจะเอาอะไรแปลกๆไปใส่บ้างกลัวช่องว่างไปเมื่อหลายวันก่อน และวันนี้เลยเอามันมาขึ้นเขียงครับ ก็รับชมต่อพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวกลับมา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจดีครับ อุโมงค์นี่มืดเนาะน่าจะมีอะไรช่วยหน่อยเอ้ยแว่นหยิบมาใส่ละกันเอาไปเข้าอุโมงค์
ว้าวแว่นว้าวไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แว่นธรรมดาว้าวแว่นแว่นฉันน่ะไม่ได้ใส่แว่นแล้วว้าวแบบนี้น่ะตัวตรงของฉันใจกลายเป็นแว่นไปแล้วอ้ากรอบแว่นยืดหยุ่นน้ำหนักสบายใส่ได้ทุกวันแว่นอ้า หยุดก่อนนะแมนนี่ทำแบบนี้น่ะในร่างกายนายก็รับไม่ได้หรอกผมบอกไปฉันน่ะกลายเป็นแว่นไปแล้ววันที่ใช้เลนส์หน้า X Amber และ Amber Clear ฝุ่นแสงสีฟ้าอะไรพวกนั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันน่ะถูกสั่งมาจากนักทัศนมาตรรับประกันคุณภาพอ้า แว่นหยุดเถอะแมนนี่เดี๋ยวก็ได้ตายกันหรอกถ้านายอยู่แบบนี้นายจะดีเหรอวันนายอยู่ที่ร้านสยามซอยห้านะนายจะไปอย่างนั้นจริงๆเหรอผมบอกไปฉันน่ะจะกลายเป็นแว่นให้ได้ว้าวไม่ว่าฉันจะต้องตายก็ตามแว่น
ชาวญี่ปุ่นที่ทำอะไรพิสดารพันลึกจนหลายครั้งมันกลายเป็นการล้อเลียนมากมายที่ทุกท่านอาจจะได้เจอแล้วกลายเป็นที่ล้อเลียนบ้างก็มาจากรายการอย่างมีมใบหน้า Impossible ที่เคยเป็นที่รู้จักและมาจากรากฐานจากเว็บไซต์คนน่ารักแต่โลกหวาดกลัวอย่างโฟจังหรือไม่ก็ชาวญี่ปุ่นกันเองเลยแหละครับเอาใบหน้าคนชาติเดียวกันมาเล่นสนุกซะเลย แต่วันนี้เราเบนเข็มมาหาชาวญี่ปุ่นที่เป็นที่รู้จักอย่างร้ายกาจในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วกันดีกว่า เรื่องมันมีอยู่ว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบ ได้มีชายคนหนึ่งเกิดไอเดียบรรเจิดอยากจะเอาจักรยานไปปั่นในอุโมงค์ที่มีรถวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็ใช้น้ำเสียงตัวเองให้เป็นประโยชน์กรีดร้องคำว่า SEGGS ราวกับว่าพรุ่งนี้จะไม่มีโลกเหลือให้อยู่แล้ว นอกจากคำว่า SEGGS เขาก็ได้พูดบทของตัวละครที่สมมติขึ้นมาระหว่างทาเคชิ กับพลังในการผสานการมีตัวตนของเขาให้กลายเป็น SEGGS ให้ได้ ทั้งหมดนี้เป็นคำอธิบายวิดีโอของชาวเน็ตญี่ปุ่นที่ชื่อว่าฟูมิน ที่เขาอัปโหลดมันไปทั้ง YouTube และ Twitter ไปในวันที่ หก ตามเดือนและปีที่กล่าวไปข้างต้น ใน YouTube นั้นฟูมินตั้งชื่อวิดีโอว่า
ド派手に SEGGS になってみた。
แปลว่าฉันพยายามลองกลายเป็น SEGGS อย่างช้าๆ ชาวเน็ตญี่ปุ่นที่รู้สึกคุ้นเคยกับอะไรแบบนี้ไปแล้วก็มองว่าเป็นสกิทแปลกๆแล้วก็เป็นอารมณ์ขันของพวกเขาแต่สำหรับชาวตะวันตกไม่ใช่เลยครับ ในเวลาไล่เลี่ยกันชาวเน็ตได้เริ่มนำเอาคำเก่าแก่ของอินเทอร์เน็ตมาเล่นกันอย่างคำว่า SEGGS ไม่ไม่ใช่ S E X นะครับมันคือ S E G G S ที่ตัวมันมีต้นกำเนิดในปี สองพันสิบสาม จากในกระทู้โฟจัง อันเป็น shitpost ว่าด้วยการพรรณนาว่ารักกับหำใหญ่ จนต่อมานั้นในหลายปีดีดักเมื่อปี สองพันสิบแปด มาถึง shitpost ที่ว่านั้นก็ถูกค้นพบและคำว่า SEGGS ก็เช่นกัน ใน Twitter และ TikTok ก็เอาคำนั้นไปเล่นตลกได้หลากหลายบริบท และเป็นที่รู้จักจนมาถึงปี สองพันยี่สิบ ตัวมันเองก็ระบาดไปมากกว่าเดิมครับ และในที่สุดในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมคำนี้ก็ได้ปรากฏใน Urban Dictionary เป็นตัวเป็นตน และทีนี้นี่เองไวรัลของฟูมินก็เริ่มปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์ด้วย ด้วยความที่ว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นครับ และระดับการลงเสียงแบบนี้ระดับเซยู การล้อเลียนเริ่มต้นนั้นมักมาจากการเอาเสียงของฟูมินไปประกอบกับเพลงเปิดอนิเมะน้อยใหญ่ โดยเฉพาะคาเมนไรเดอร์นั่นแหละครับ และจุดนี้นี่เองในชุมชนของแฟน sub อนิเมะแฟน translate มักเจอคำนี้หากมีบริบทเกี่ยวกับเรื่องเพศ ความรัก และไม่จำกัดอยู่แค่เพียงการร่วมเพศ และผลพลอยได้ของเหตุการณ์นี้คือ Copy Pasta ครับ ใน Twitter ของชาวญี่ปุ่นได้มีการแกะคำพูดของฟูมินมาเป็นประโยค และเอาไปแปะได้ที่อื่น จนต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เสียงแหกปากของฟูมินก็เป็นที่ประทับใจของทุกคนที่ได้ยินเสียงนี้ จุดพีคของวลีนี้ในสังคมของเหล่า Anime Enjoyer เกิดขึ้นเมื่อผู้ใช้ YouTube มิงเมราได้จับมันไปประกอบกับเพลง ยูเซรัน เพลงประกอบของ My Hero Academy และอัปโหลดมาในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนกลายเป็นตัวจุดความนิยมแบบ worldwide ให้กับการแหกปากของฟูมินไปเสียแล้ว
うわーセックス、うわーセックス、俺はセックスをするんじゃねえ。俺が、俺自身が
ยังไม่พอครับยังไม่พอ ผลงานของฟูมินเป็นที่ประจักษ์ผ่านความพยายาม เมื่อชาวเน็ตได้ไปขุดใน Twitter โพสต์เก่าๆและวิดีโอเก่าๆของเขา ก็พบว่าจริงๆแล้วฟูมินไม่ได้เริ่มมาแหกปากเมื่อไม่นานมานี้ แต่ทำมาเป็นปี ถ้าไม่ได้ออกทีวีคงไม่มีใครดู <laughs> ผมหมายถึงออก YouTube นะครับ วิดีโอแรกที่ฟูมินแหกปากที่เขาเคยอัปโหลดใน Twitter ไปแล้ว ถูกเอามารีอัปโหลดทั้งสองตัวได้แก่
セマルスの宅急便。
あの、すいません、セックスの、あの、セックスの宅配便です。
และ
アグレッシブセマルス。
มันถูกอัปโหลดพร้อมกันในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า และวิดีโอทั้งสองนี้ผู้ที่ติดตามเรื่องราวของฟูมินก็ชื่นชอบกับเรื่องราว prequel ของตำนาน SEGGS ทีนี้กลับมาที่ความนิยมของคำว่า SEGGS ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กัน วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมผู้ใช้ ซี เอฟ ได้ตัดต่อวิดีโอโดยอิง pattern จาก Persona โฟร์ มาแบบครบครัน เป็นไม้ต่อให้กับผู้ใช้ลูนี่ได้สร้างแอนิเมชันที่อิงมาจากการแหกปากและการตัดต่อของ ซี เอฟ ได้อย่างพอเหมาะพอเจาะเป็นเนื้อเดียว และผู้คนก็ชอบมันมากๆครับ จากนั้นความนิยมในน้ำเสียงของฟูมินก็เริ่มเป็นที่รู้จักจากเจ้าตัวเสียแล้ว เมื่อชาวเน็ตไปเจอช่อง YouTube ของฟูมิน และเขารับรู้การมีตัวตนของเขาในโลกออนไลน์ กระนั้นชื่อที่เขาถูกเรียกมันคือทาเคชิ มันไม่ใช่ครับ มันคือฟูมิน ฟูมินได้อัปโหลดวิดีโอด้วยหัวข้อดังกล่าวในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลลัพธ์ล่ะครับ เขาก็ยังคงเป็นทาเคชิของปวงประชาในช่องคอมเมนต์อยู่ดี นอกจากวิดีโอแล้วตามที่ผมบอกไปภาพนิ่งที่เกี่ยวกับ SEGGS ผุดขึ้นมาแบบทุกที่ คือต่อให้ไม่เข้าใจพื้นหลังของมีมนี้ แต่ก็คำง่ายๆอย่างเซ็กก็ทำให้รู้เรื่องรับทราบนะครับ ตามมาด้วยเสียงร้องที่ทาเคชิส่งออกมา ผนวกกับมันเป็นคำที่แสดงออกมาเป็นผลลัพธ์ต้นๆ เมื่อพิมพ์ ยู ดับเบิลยู โอ ในช่องค้นหา YouTube ก็ขึ้นมาแล้วครับ จนถึงตอนนี้การแหกปากแปลงร่างเป็นเซ็กของทาเคชิก็ยังเป็นที่พูดถึงอยู่ในทั่วทุกสังคม แถมตัวเขาเองก็ไปอาละวาดบนถนนชิบูย่าพร้อมกับเพื่อนด้วยในวันคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ ก็ดีครับเข้ากับคอนเซปต์ความติ๊งต๊องบนโลกอินเทอร์เน็ตดี
いいね。おいセックス。
ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดร calldamanny ผู้เชี่ยวชาญด้านความติ๊งต๊องบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ ทาเคชิบอกว่า penis